คุณอยากรู้ไหมครับว่าผู้ชายนิ่งๆ ผู้ชายเย็นชาเนี่ยเวลาหึงเนี่ยดูยังไง ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยครับผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยครับจะมีเวในการหึงที่แตกต่างกัน โดยปกติส่วนมากนะครับผู้หญิงเนี่ยครับจะแสดงอาการสีหน้าท่าทางออกมาชัดเจนมากกว่าผู้ชายครับแต่วันนี้จะมาดูกันครับว่าผู้ชายนิ่งๆเย็นชาเนี่ยเวลาเขาหึงเนี่ยเขามีอาการไงออกมาบ้าง ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผู้ชายนิ่งๆเย็นชาเนี่ยครับเขามีความรู้สึกครับแต่ว่าคนพวกนี้เขาเก็บอาการเก่งครับเพราะว่าเขาไม่อยากดูงี่เง่าในสายตาคุณ เขาต้องการ keep character ของเขาความนิ่ง ความเย็นชาเอาไว้ เขาเลยไม่ค่อยแสดงอาการหึงให้ใครรู้ครับ แต่แน่นอนครับว่าเขารู้สึก เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันต้องมีอาการเผยออกมาบ้าง ซึ่งคุณต้องสังเกตครับ ข้อที่1ครับผู้ชายนิ่งๆเนี่ยครับเวลาหึงเนี่ยเขาจะนิ่งแล้วก็เงียบครับ สมมุติว่ามีผู้ชายเดินเข้ามาคุยกับคุณ และเขารู้สึกว่าคุณกับผู้ชายคนนี้ดูคุยกันผิดปกติดูสนิทกันเกินไปสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะไม่ถามคุณนะแต่เขาจะนิ่งแล้วก็เงียบ จากปกติเขาคุยเล่นกับคุณปกติ แต่ว่าพอเจอเหตุการณ์นั้นเข้าไปปุ๊บเขาจะกลายเป็นคนขรึมขึ้นมาทันที และเขาก็จะไม่พูดอะไรจนกว่าคุณจะเป็นคนบอกเขาเองว่าผู้ชายคนเมื่อกี้คือใคร เขาถึงจะเข้าใจและเขาก็ทำตัวปกติ แต่ว่าเขาก็ยังคงจะไม่บอกคุณอยู่ดีว่าเมื่อกี้นี้เขาหึงเนี่ยครับคืออาการความหึงของคนที่นิ่งๆ นั่นก็คือหึงแบบคุณไม่รู้นั่นเองครับ และข้อที่2ครับก็คือเขาจะหาข้ออ้างให้คุณไม่ไปครับ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยวันนี้มีเพื่อนผู้ชายเราชวนไปเที่ยว ผู้ชายนิ่งๆเนี่ยครับเขาจะไม่แสดงออกเลยนะครับว่าไม่อยากให้เที่ยวเพราะไปเที่ยวกับผู้ชายเยอะเขาจะไม่พูดคำนั้นครับแต่เขาจะหาข้ออ้างอื่นที่มีเหตุผลมาบอกให้คุณไม่ไป สมมุติว่าคุณขอเขาไปเที่ยวเพื่อนผู้ชาย เขาจะหาเหตุผลมาว่าเฮ้ยอย่าออกไปเลยเธอ ช่วงนี้มีข่าวโควิดเยอะกักตัวดีกว่า ออกไปก็อันตราย หรือมันอาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยเธออย่าออกไปเลยเดี๋ยวคืนนี้กลับบ้านดึกเดี๋ยวไม่มีคนเปิดประตูบ้านให้ต้องรบกวนคนในบ้านอีกเนี่ยคนที่เป็นผู้ชายนิ่งๆเนี่ยเขาจะพยายามหาข้อแบบนี้มาเพื่อให้คุณไม่ออกไป แต่เขาจะไม่พูดตรงๆว่าเหตุผลที่เขาไม่อยากคุณออกไปเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร ซึ่งถ้าหากคุณเจอผู้ชายพูดกับคุณแบบนี้ ให้คุณรู้เอาไว้ครึ่งหนึ่งแล้วกันว่าเขากำลังหึงคุณอยู่ และข้อที่3ครับก็คือเขาจะถามถึงเพื่อนผู้ชายของคุณแบบเนียนๆครับสมมุติว่าคุณเล่น Facebook แล้วกัน แล้วมีเพื่อนผู้ชายคนนึงมาเม้นคุณบ่อยๆเลย ถ้าเป็นผู้ชายขี้หึงปกติเนี่ยก็จะถามว่าคนนี้เม้นบ่อยจังนี่ใครเนี่ยแต่ผู้ชายนิ่งๆเนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลก่อนครับว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นใคร แล้วเขาก็จะเอาไปหลอกถามคุณว่าเฮ้ยคนนี้เพื่อนที่ทำงานหรือเปล่า คนนี้เพื่อนที่มหาลัยหรือเปล่า หรือบางทีท่านนิ่งมากๆ อาจจะถึงขั้นไม่ถามข้อนี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นบางเคส แต่ว่าเวลาเขาถามเขาจะไม่แสดงอาการออกชัดเจนว่าเฮ้ยไอ้นี่ใครเม้นบ่อยจังหรืออะไรแบบนี้ มันจะเป็นเชิงถามแบบเนียนๆซะมากกว่า และข้อที่4ครับก็คือเขาจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของครับ สมมุติเวลาคุณเดินไปตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าคุณไปเที่ยวตามผับตามบาร์แล้วมีผู้ชายเข้ามาหาคุณพยายามจะเข้ามาจีบคุณ ผู้ชายนิ่งๆเนี่ยครับเขาจะไม่แสดงอาการที่แบบว่าพยายามจะเข้าไปมีเรื่องกับผู้ชายคนนั้น หรือว่าพยายามจะทะเลาะกับคุณในที่ตรงนั้นเลยนะ แต่ว่าเขาจะพยายามแสดงตัวแบบเนียนๆว่าเขาเป็นเจ้าของคุณเขาอาจจะแบบว่าอยู่ๆก็มาโอบเอวคุณ อยู่ๆก็เดินจูงมือคุณพาไปนู่นไปนี่ หรือว่าอยู่ๆก็ทำตัวแบบโดนเนื้อโดนตัวคุณเพื่อให้คนฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเป็นเจ้าของผู้หญิงคนนี้นะซึ่งเขาจะทำแบบเนียนๆครับโดยที่แบบว่าเหมือนทำปกติไม่ได้มีอะไรแต่จริงๆแล้วในใจของเขาอ่ะคือทำเพื่อให้นี่เห็นว่าเนี่ยแฟนกูและข้อที่5ครับก็คือคนที่นิ่งๆเนี่ยครับเขาจะประชดให้คุณเห็นครับถ้าหากว่าเขาเก็บความหึงมาสักพักแล้วถ้าหากว่าเขาเห็นคุณสนิทกับผู้ชายหลายๆคนเขาก็จะพยายามสนิทกับผู้หญิงหลายๆคนเพื่อให้คุณเนี่ยหึงเขานั่นก็เพราะว่าเขาอ่ะไม่อยากพูดกับคุณตรงๆว่าเฮ้ยไอสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันทำให้เขาหึงคุณนะแต่เขาใช้วิธีการทำเลยแล้วพอคุณบอกเขาว่าเฮ้ยทำไมมีผู้หญิงเยอะจังเขาก็จะบอกคุณกลับมาว่าทีเธอก็มีผู้ชายหลายคนยังสนิทกับเธอได้เลยแล้วมันจะเป็นการปรับความเข้าใจกันโดยที่เขาไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่เป็นคุณนั่นแหละที่เป็นฝ่ายเริ่มทะเลาะกับเขาก่อนซึ่งแน่นอนครับว่าผู้ชายพวกนี้ครับเขาไม่อยากดูงี่เง่าครับเพราะว่าเขาอยาก keep character ของเขาว่าเขาเป็นคนนิ่งๆเป็นคนไม่ค่อยสนใจอะไรคือถ้าหากว่าไม่รักกันจริงหรือว่ารู้จักตัวตนกันจริงๆแล้วเนี่ยคนพวกนี้ครับจะไม่ค่อยแสดงอาการเลยครับเขาจะเก็บเอาไว้ครับแต่ผมอยากจะบอกคุณครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับการที่คุณมีแฟนนะครับแล้วแฟนคุณไม่หึงคุณเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าคุณเจอคนที่เขาไว้ใจคุณเนี่ยเขาให้อิสระคุณโดยที่แบบว่าเขาไม่คิดมากในสิ่งที่คุณทำถึงแม้บางทีพฤติกรรมของคุณมันดูน่าสงสัยก็ตามแต่เขาก็เลือกที่จะไว้ใจคุณถ้าคุณเจอแบบนี้คุณไม่ต้องพยายามทำให้เขาหึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีก็ได้ถ้าหากว่าคุณเจอคนที่เข้าใจคุณได้แบบนี้ให้อิสระคุณได้แบบนี้รักษาเขาไว้ดีครับผมเชื่อว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้ชีวิตคุณนะครับมีความสุขได้ง่ายขึ้นมีอิสระกับการใช้ชีวิตได้หลากหลายมากขึ้นขอให้ทุกคนเจอความรักที่สมหวังครับ ผม Chong Charis ครับ